โดยการคัดเลือกเป็นประธานรองประธานนะฮะทำให้เป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ของอำเภอเมืองตราดเพื่อที่จะส่งให้พัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญพี่มนัสหนึ่งท่านนะครับ ได้มาพูดคุยนะฮะในส่วนของเราจะทำการขับเคลื่อนกันยังไงนะนั่นเองนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นนะครับ ผมได้คุยกับหัวหน้าพชแล้วว่าท่านต้องการที่จะ จัดนัดรวมกันพูดคุยถึงการขับเคลื่อนสักวันหนึ่งแต่พอบังเอิญว่าเราก็ด้วยผ่านล่วงเลยเวลามาพอสมควรนะครับ เรายังไม่มีโอกาสได้พบปะกันได้มากขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะได้พูดถึงพูดคุยกันแล้วก็พูดถึงการขับเคลื่อนว่าเราจะ จัดกิจกรรม หรือว่าจะรวมตัวกันหรือว่าจะ เลือกคณะทำงานของโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล รวมทั้งสิ้นของอำเภอเมืองเลยครับ
ก็จริงๆแล้วตรงนี้แล้วเราได้คุยกันไว้พอสมควรแล้วทีนี้ขออนุญาตฮะในนี่มีใครที่ อยู่ในกลุ่มโคกหนองนาโมเดลบ้างครับ
โอ้โหต้องถามว่าใครไม่อยู่
ใคร อยู่ในกลุ่มมั้งครับกลุ่มโคกหนองนา เกือบหมดนะเกือบหมดในนี้ทีนี้ก็ขออนุญาตทางที่ท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มโคกหนองนาฉะนั้นในกลุ่มของเราเนี่ยก็เอาสั้นๆง่ายๆนะอย่างที่ทางรองประธานวัชระกตาจันทร์คือ
ครับ
รองประธานนายกอบตท่ากลุ่มเห็นไหม
ครับ
ใช่พูดอาจจะเพี้ยน ทีนี้ขออนุญาตอย่างนี้ว่าตรงนี้แล้วเราจะมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นทางการวันนี้ก็เลยมีความคิดว่าพี่น้องโคกหนองนาเนี่ยมารวมในนี้อยู่ประมาณ 80% นะครับผมเลยขออนุญาตตรงนี้ว่าอยากจะมีการตั้งกลุ่ม โคกหนองนาจริงๆแล้วเนี่ยของวัชระกระต่ายจันทร์เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาได้รับเกียรติเป็นประธานในรุ่น 64 ใช่ไหม64ใช่ไหมทีนี้วันนี้เนี่ยที่ดูจากการทำงานที่ผ่านมาประมาณ1ปีกว่าๆนะครับในกลุ่มโคกหนองนาเนี่ย บางที่บางแห่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่เราไปเกือบทุ
ทุกแปลงครับทุกแปลงครับ
กแปลงที่มีการเอามือนะครับฉะนั้นที่ตอนนี้เนี่ยบางที่บางแห่งเนี่ย
อ่า
ก็ยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนอะไรมากมายนะครับจริงๆแล้วท่านนายอำเภอคนเก่ารวมทั้งท่านผู้ว่านะครับท่านก็พยายามที่จะทำโครงการนี้ให้เป็นรูปธรรมเขาเรียกว่าโครงการโคกหนองนาที่มันกินได้อะใช่ไหมที่มันกินได้จับต้องได้ถ้ามีคนถามว่าโครงการโคกหนองนาเนี่ยทำแล้วได้อะไรมันมีประโยชน์อะไรกับคนที่เสียที่ไปนะครับเสียที่ไปหมายความว่าขุดสระแล้วทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ ณที่นี้เนี่ยมีคนถามผมนะทำโคกหนองนาแล้วได้อะไร ผมถามว่าไม่ได้อะไรอะ แต่จริงๆแล้วคุณต้องการอะไรจากการที่เราทำโคกหนองนาหนึ่งเลี้ยงปลาเราได้กินปลาไหมสองปลูกผัก ปลูกผักแล้วเอาไปไหนอะผมบอกเขาว่ายังไม่ต้องเอาไปไหน เรามีกินก่อนแล้วกันใช่ไหมตื่นเช้ามาเปิดประตูลงบันไดไปหนึ่งมีพริกมีมะเขือมีถั่วมีอะไรต่างๆ อันนี้หนึ่งละที่เราได้ ฉะนั้นถ้ามีคนถามว่าทำโคกหนองนาแล้วได้อะไร เรากินอะไรก็ปลูกกันนั่น ก็เท่านั้นเองจบ ทีนี้ตรงนี้วันนี้ผมเลยอยากจะขับเคลื่อนโครงการเนี้ยให้เป็นรูปธรรมก็เลยคุยกับทางประธานวัชระเนี่ยเอ๊ะน่าจะตั้งกลุ่มนะอย่างเป็นทางการเพื่อที่เราอาจจะไปเยี่ยม เยี่ยมอะไรนะ
ลงพื้นที่แต่ละแปลง
ลงพื้นที่แต่ละแปลงไปให้กำลังใจกันนะครับและตอนนี้ทางเกษตรก็ติดต่อมา
อืม
ผมถามเกษตรว่า ลงมาเพื่อ
ผมว่า
ผมถามงี้เลยนะเกษตรติดต่อผมว่าลงมาเพื่อ อ๋อพี่ไม่มีอะไรก็ต้องการที่จะมาดูมาให้กำลังใจ แล้วก็มีสิ่งของที่ว่าเป็นผักเป็นอะไรต่างๆ มีต้นไม้ต่างๆมาแจกเรา นะครับ ฉะนั้น สรุปตรงนี้ว่าวันนี้เราน่าจะมีการเลือก ประธานเพื่อที่จะดำเนินการแล้วก็คณะกรรมการอาจจะมีประธานขับเคลื่อนไปเรื่อยๆก่อนคณะกรรมการตรงนี้ก็ยังไม่ต้องมีก็ได้นะครับ แต่ว่ามีประธานนี่ดำเนินการไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ผมก็เลยเอาง่ายๆ ผมก็อยากจะมีอะไรจะพูดไหม
ขออนุญาตนิดนึงครับว่า จากที่เราอยู่ในกลุ่มใหญ่เนาะก็จะมี60กว่าราย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแปลงที่ได้รับงบประมาณจากพชและอีกส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่สนใจกิจกรรมของโครงการโคกหนองนา เพราะฉะนั้นนะครับโครงการโคกหนองนาเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในโครงการแต่เราให้ความสนใจนะฮะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดในอนาคต เพราะว่าถ้า รัฐบาลมีงบประมาณมาให้นะฮะเราก็จะจัดชุดนี้